หายไปแล้ว หัวหน้าครับสัญญาณหายไปแล้วครับทำไงดีครับ
ถ้าอย่างนั้น มันควรจะเป็น เรือดำน้ำแน่ๆ แม็กกี้เทได้ยินแล้วตอบด้วย
นี่แม็กกี้ทรีครับ
นี่ปรมาชินะสัญญาณเรือดำน้ำหายไป ให้ไปค้นหาทั่วบริเวณนั้นนะแล้วก็ตรวจสอบโดยด่วนด้วย
รับทราบ
ปลาติดไปแล้วฮึบเออ
ดีนะพี่นะ
เฮ้ยเออ ว้าหลุดไปแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> นั่นไม่ใช่วิธีเกี่ยวเบ็ดตกปลาหรอกนะ เอามาสิ พวกเธอมาจากโตเกียวใช่ไหม
ค่ะแล้วคุณล่ะคะ
พวกเธอไม่เห็นเรือลำใหญ่ๆที่จอดอยู่ที่ท่าเรือหรอ
สีขาวใช่ไหมะ
อืม
ผมก็เห็นฮะ
เอาเนี่ย
อ๋อขอบคุณฮะ
ฉันเป็นกัปตันของเรือลำนั้นนะ ฉันเดินทางข้ามเส้นอีเควเตอร์ด้วยเรือลำนั้นล่ะ
ว้าว
ทางนั้นทางนั้นตามไปแล้วอย่ามาหนีไปได้นะแล้วเราตามไปแล้วตามไป
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วใจมันนี้ไม่ได้แล้วเร็วครับเอาเอาเร็ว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 
เร็วไปเลยตามไปเร็วเฮ้ยไป
เร็วเร็วเร็วตามเลย นั่นอะไรกัน
เฮ้ยตามไปเร็ว อืม
เร็วนี่นะนี่นะ
นี่ นี่ไง
ช่วยด้วยนะ
นี่
อย่าทำฉัน
นี่นะ
โอ๊ยช่วยด้วย
นะ
ตัวสีเขียวนี่มัจจุราช
อ่าอืม
พอแล้วอย่า
เขียวนี่
อย่าทำฉัน
ไอ้ไม่ใช่มนุษย์นี่
มันเป็นความผิดของมันนะเหตุนี้เราจับปลาไม่ได้อ่ะ
ใช่มันเป็นปีศาจก็ต้องฆ่ามัน
ใช่ใช่ ว่าต้องฆ่ามัน
ไม่ใช่ปีศาจอย่าฆ่าเขาเลยฮะเขาอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะ
ดังนั้นเรายิ่งต้องฆ่ามันให้ตายอ่ะ
ช่วย
ใช่ฆ่ามันเลยแน่อ่าหน่อย
เอาแล้ว เฮ้ยหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
หยุด
ใครสั่งเฮ้ย
หยุดนะหลีกไป
เฮ้ย
หลีกไป
เฮ้ยอะไรอยู่เราได้ไหมฮะเก็บไปโอ้โห
เฮ้ย อย่าทำอะไรรุนแรงแบบนั้นสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาละ
อืม
ผมจะให้สิ่งนี้กับพวกคุณนะ
อะไร
นี่คือไข่มุกนำโชคของผมผมปลอดภัยจากพายุเฮอริเคนเพราะว่าผมมีสิ่งนี้ติดตัวเอาไว้
ไข่มุกลูกเยอะไข่เค็ม
พวกคุณรับมันไว้สิ
ไข่มุก
มันหายากมากนะแต่ผมจะมอบไปกับพวกคุณ รับเอาไปสิครับ
ลูกใหญ่ก็ไข่เค็มเก็บไว้ก่อนละแต่เดี๋ยวยังไงคุณจะฆ่ามาทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะรู้ไหมฮะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมจะจัดการกับมันเอง
นี่มันเอเลี่ยนเด็กนี่ ฮะคุณโอโตริ
อ่าโทรุจะรู้ข่าวจากเธอแล้วเอเลี่ยนเด็กอยู่ไหน
นั่นสิคะ
ฮะแล้วไง
กัปตันเอาตัวเขาไปเหรอ
กัปตันเหรอ
เออ ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้วนะ แต่ว่าเธอมาจากไหนอะฮะ เธอเป็นเอเลี่ยนที่มาจากทะเลเหรอ ฉันจะทำยังไงดีล่ะคราวนี้ คราวหน้าถ้าบอกเขาเจอเธอเธอก็จะถูกฆ่านะ เร็วเข้ารีบหลบเร็ว
หายไปไหนแล้วไม่รู้
เมื่อกี้เห็นมาทางนี้นี่นา
ตัวเธอสามารถหลบหนีไปเองได้ไหม เอาล่ะถ้าถูกจับได้อีกแล้วก็มนุษย์น่ะมีอันตรายมากเลยเธอรู้หรือเปล่าล่ะฮะ
อืม
รู้ก็รีบไปไปสิ ไปสิ
เอเลี่ยนเด็กคนนี้ได้ส่งสัญญาณไปยังเรือดำน้ำของพวกเอเลี่ยนพาราไดซ์ซึ่งขณะนี้จอดสงบนิ่งอยู่ใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้
กัปตัน
หืม
กัปตัน ขอบคุณท่านมาก
ทำไมถึงยังไม่หนีไปล่ะมันอันตรายเนาะ
ไม่เป็นไรแล้วกัปตัน ฉันจะให้คุณดูสิ่งสวยงามเพราะคุณช่วยฉันเอาไว้ ลงไปที่หาดสิกัปตันไปเลย
เฮ้ยมีคนกำลังมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวตามมานะ
อืม
กัปตันฮะ
ว่าไง
เรามาตามหาคุณ
คุณโอโตริจากแม็กครับ
อ๋อแม็กเหรอผมรู้จักนะรู้แล้ว คุณคงจะตามหาเอเลี่ยนแถวๆนี้ใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
ครับ
เขาไม่ใช่เอเลี่ยนเลวหรอกนะเขาคิดจะตอบแทนที่ผมช่วยเขาเอาไว้
ตอบแทนเหรอ
เอเลี่ยนนั่นน่ะคิดจะให้ผมดูอะไรอย่างหนึ่งอ่าผมไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อน อาจจะมีอันตรายนะ
อันตรายเหรอ มนุษย์เรามีอันตรายซะยิ่งกว่าอีกนะ เพราะพวกมนุษย์พยายามฆ่าเอเลี่ยนตัวเล็กๆที่น่ารักได้ลงคอ
กัปตัน
กัปตันฮะ
ผมน่ะไม่ใช่กัปตันเรืออีกต่อไปแล้ว เมื่อปีที่แล้ว ผมจับปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว
จริงเหรอ
ผมได้ติดตาม ฝูงปลาฝูงใหญ่ จากมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ตามเรื่อยมา จนถึงชายฝั่งแอฟริกาโน่น แต่แล้วจู่ๆฝูงปลาทั้งฝูงก็หายไปได้ไร้ร่องรอย คุณอาจจะเคยทราบเรื่องนี้แล้วบ้างก็ได้นะ ใช่ไหมคุณโอโตริ
ครับ
ผมคิดว่า จะรับคำเชิญของเอเลี่ยนตนนั้น
คุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยนะ
<laughs> น่าขำจริงๆนะ
เรื่องเอเลี่ยน
<laughs> ผมไม่รู้ ผมปล่อยเขากลับไปที่ทะเลแล้ว เอาละราตรีสวัสดิ์นะครับ แต่ว่า เอเลี่ยนพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับปลาที่หายไปหรือเปล่ามันน่าสงสัยจริงๆ
อ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เรื่องอะไรคือเอเลี่ยนเอเลี่ยนตัวใหญ่มาเริ่มเลยเราจับมาได้วันนี้ ตัวมันใหญ่มากขนาดนี้เชียวนะครับ
คุณฝันไปหรือเปล่า
ไม่เป็นเรื่องจริงช่วยเราด้วยอ่ะ มันคงจะเป็นพ่อแม่ของเอเลี่ยนที่เราจับได้ครั้งแรกแน่ๆเลยอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วไปเถอะโทรุเธอรีบกลับไปโรงแรมก่อนนะไปพร้อมกัปตัน
อืมไปเถอะ
กัปตัน กัปตัน
ยินดีต้อนรับค่ะกัปตัน
ที่นี่ ที่นี่ที่ไหนครับ
ในเรือดำน้ำในห้องพิเศษค่ะ
ห้องพิเศษอย่างนั้นเหรอ ลอยได้
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ <laughs> สบายดีจัง เหมือนกับได้นั่งอยู่บนก้อนเมฆเลยนะเนี่ย <laughs> ฮะ ไข่มุกนำโชคของฉัน
นี่ นี่ มันทำอะไรอยู่อะฮะ
ไข่มุกที่น่าจะกัปตันนะฉันหามันไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่าว่าแกคิดจะเก็บไว้คนเดียวนะใช่ป่ะ
จริงๆนะ
ไม่เชื่อ
ไม่รู้มันหายไปไหนจริงๆมัน
แกโกหกคิดจะโหคนเดียวอย่างนั้น
บ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยยานะบ้าจริงเลยไอ้
เราโอ้ย
เอเลี่ยนเฮ้ย
ฆ่าเราได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันตามมาแล้วแล้วเฮ้ย
หลบข้างหลังเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่แล้ว
นั่นคงจะเป็นคุณปู่กับคุณพ่อของเอเลี่ยนเด็กนั่นแน่ๆเลย
ช่วยด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วอ่ะ
คงจะเป็นตัวที่ตามเรามาตั้งแต่เมื่อคืนวาน
มันพยายามจะฆ่าเราครับ
คุณเป็นสมาชิกแม็กแค่ว่าคุณต้องช่วยเรานะ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
พวกคุณสองคนน่ะ พยายามจะฆ่าเอเลี่ยนเด็กให้ตายไม่ใช่เหรอฮะ พวกเขาก็เลยตามมาล้างแค้นคุณนะสิ
รู้จริง
ใช่แล้วล่ะ
คือช่วยเราด้วยนะครับ
มันก็ยังไม่ใช่ความฝันนะครับ
อะไรฮะเรื่องอะไร
เมื่อคืนนี้ตอนเดินกลับบ้านผมเห็นอะไรอย่างหนึ่งรูปร่างคล้ายเต่าในทะเลนะครับ
นี่มันของกัปตันเนี่ย
อืม
ชอบอาหารของเราไหมคะ
อืมชอบครับ ผมไม่เคยกินอาหารอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลย อืม โอ้ ไวน์แก้วนี้มีรสเลิศเหมือนกับไวน์ชั้นดีจริงๆยังก็ขวดละสองแสนเลยนะครับ <laughs> ยอดจริงๆเอามาอีกเอามาอีก
ดื่มอีกสิคะ
ฉันควรจะทำไปหล่นไป อ๋อ ไปทองคำเนี่ย
แต่ว่ากรุณาอย่าใช้ไปป์อันนั้นสูบเลยนะคะมันจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดค่ะ
ผมจะทำตามที่คุณบอกนะครับ แต่ว่า ทำไมคุณถึงได้ดีต่อผมนักล่ะครับ
คุณช่วยชีวิตเด็กๆของฉันจากเงื้อมือของพวกมนุษย์ใจร้ายนะสิคะ
เป็นใครก็คงต้องช่วยนะครับถ้าเป็นคนจากโลกมนุษย์
แต่ว่ามนุษย์บางคนน่ะพยายามฆ่าเด็กของฉัน มนุษย์บางคน โหดร้ายมาก แล้วเราจะไม่ปล่อยให้คนเลวร้ายมีชีวิตอยู่ คอยดูต่อไปก็แล้วกัน เราจะฆ่าให้หมด
เออเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวจะลงไปครับเดี๋ยวครับ เออ เฮ้ย โอ้ยอยู่นี่เองมัจจุราชสีเขียว
เอาละจัดกา
เฮ้ยเอาเลยหยุดนะ
รหยุดไม่นะ
หยุดนะเฮ้ยว้ายโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่านะว้ายโอ้
โอ้ย ตัวใหญ่มา โอ้ โอ้อาจารย์
ย เฮ้ยอัดมาขออ้อยเงือเงือ
ท่านครับ มนุษย์ใจร้ายพยายามจะฆ่าผมอีกแล้วท่านครับ
พวกมันอีกแล้วเหรอ ฉันจะส่งเรือไปรับแกกลับมา จัดการฆ่าทุกคนในหมู่บ้านให้หมด
เงย
โอ้ยเฮเล่มันโจมตีเราอีกแล้วมันโจมตีเราอีกแล้ว
ฮะ
อ๋อเข้าใจละ
เอาไป ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยผมด้วย
ฮะ
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยครับเอเลี่ยนมันจะฆ่าผม ช่วยด้วยครับ เฮ้ยปล่อยฉันนะเฮ้ยฉันไม่เล่นด้วยนะอย่าบ้านะเฮ้ยดอ เอออย่าอย่าโอ้ยอ๋อ
หยุดนะ นี่คุณ อดทนไว้นะ
หมู่บ้านของเราถูกมันโจมตีครับ
อย่างนั้นเหรอ
ลูกชายผม ผมมีลูกชายอยู่คนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วย
ลูกชายเหรอ
ครับ ลูกชายผมอยู่ที่บ้านได้โปรด ได้โปรดช่วยเขาด้วยนะครับช่วยเขาด้วย
คุณเองก็เคยพยายามฆ่าเอเลี่ยนเด็กใช่ไหมฮะ
ผมผิดไปแล้วครับ ผมผิดไปแล้วจริงๆครับ
ชาวพาราไดซ์เอเลี่ยนทั้งสอง กำลังโกรธจัดที่ถูกขัดขวางพวกเขาทั้งสองจึงรวมร่างกันกลายเป็นมอนสเตอร์คิงพาราไดซ์
กัปตัน เชิญครับ
รับทราบ ต้องรีบจัดการก่อนที่มันทำลายหมู่บ้าน
อืม หนีเร็วอาละวาดใหญ่แล้วเร็วเข้าโอ้ยห่วงสมบัติอีกเอาอะไรไปเยอะแยะ
เสียดายอ่ะ
เกะกะจริง เร็วเร็วเร็วหนีเร็วเร็วเร็ว
เลโอ
อะพี่โอโตริ
ว่าไง
พี่คะ
พี่โอโทริ
พี่คะ
พี่โอโทริฮะ
<laughs> ความสงบสุขคืนสู่โลกมนุษย์อีกครั้งแต่กัปตันไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย เรือสีขาว ตอนนี้มีกัปตันคนใหม่ และได้ออกเดินทางไกลเพื่อหาฝูงปลาในแถบทะเลทางตอนใต้
ใช่แล้วมันสนุกมากเลย
พวกเขาตอบแทนความดีให้คุณเหรอฮะ
<laughs> อืมใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปคะ
ฉันได้กลับมายังโลกมนุษย์วันหนึ่งฉันก็จุดไปเพื่อจะสูบทั้งที่เขาห้ามฉันแล้วไม่ให้สูบเพราะฉันสูบไปแล้วพ่นควันออกมารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่รู้
ควันหมอกออกมาเต็มไปหมดเลยล่ะนะ <laughs> พอรู้สึกตัวอีกทีฉันก็กลายเป็นคนแก่หัวงอกอย่างนี้ล่ะ เรื่องที่เล่ามาให้ฟังสนุกหรือเปล่าล่ะ
สนุกอ่ะสนุกมากเลย เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ไม่รู้สิ
เรื่องที่เล่าเป็นเรื่องจริงนะรู้เปล่า <laughs> เอาละเรื่องก็จบลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณตา bye bye ไปก่อน
เออ bye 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 bye
แล้วค่ะ ไปนอน
คุณโอโตริใช่ไหม คุณโอโตริใช่หรือเปล่าครับ
เออ อ๋อ กัปตัน
กัปตันเหรอ
ในโลกนี้ยังมีคนที่มีประสบการณ์ที่แปลกประหลาด อย่างชายคนนี้ประสบจริงๆนะ
地上のあらゆるものが宙に浮く不思議な念力を持つ少年ウリー。その陰に寄り添う優しい微笑み。その時、諸星弾の目が光った。ウリーがママと呼ぶのは誰か。そして、弦の銃口の前に立ちはだかるダンはなぜ。さあ、みんなで見よう、ULTRAMAN LEO。